สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันก็จะมาเล่าเรื่องนะคะ พอดียายวันอยู่พัทยาเนาะ ก็มีโอกาสได้เลาะเดินไป ตามชายหาดนะคะ พอดีได้มาเจอศาลหนึ่งนะคะศาลหนึ่งเป็นที่น่าสนใจเนาะเป็นที่น่าสนใจของทุกคนยายวันคิดว่านะ เพราะว่าเป็นศาลของมิตรชัยบัญชานะคะ ก็นานแล้วเนาะ สมัยตอนเยวันยังเด็กอยู่หรือเปล่าเนาะตอนนั้น ก็เป็นศาลที่ทุกคน อาจจะรู้จักหรือก็ไม่รู้จักเนาะ เยวันขนาดเยวันยังรู้บ้างไม่รู้บ้างนะ <laughs> ก็เป็นศาลของมิตรชัยบัญชานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนจอมเทียนสาย2พัทยานะคะ เลยโค้ง หนุมานมานะคะ แล้วก็ตรงมาเนาะเลยโค้งหนุมานตรงมาประมาณ100 เมตรนะ100 เมตรก็จะเป็นศาลของมิตรชัยบัญชานะคะ เป็นศาลพระเอกตลอดกาลนะคะ ตอนนั้นก็โด่งดังจากเรื่องอินทรีแดงเนาะใครเป็นยุคต้นๆก็จะรู้จักนะคะ อินทรีแดงเนาะ ก็ นานแล้วเนาะ คิดว่าเยวันน่ะนะเยวันเกิด ปีอะไรเนาะ <laughs> เยวันเกิดปี 2506 ใช่ไหม แล้วก็มิตรชัยบัญชาก็มาเสียชีวิตเนาะด้วยอุบัติเหตุเนื่องจากการแสดงภาพยนตร์เรื่องอินทรีทองนะคะ ก็ มาเสียชีวิตในพ.ศ. 2513 นะ 2513 นะ 13 ก็เป็นเลขอาถรรพ์ <laughs> เนาะ ก็มาเสียชีวิตตรงโค้งดงตาลนะที่พวกเรา จะเรียกว่าโค้งดงตาลนะ สมัยเมื่อก่อนก็คงจะมีต้นตาลเยอะนะ อันนี้ก็เป็นศาลไม้นะคะ เป็นศาลไม้ตั้งอยู่ที่จอมเทียนสาย2นะคะ ศาลไม้ สวยงามมากนะที่วันเข้าไปก็จะมี หลายๆคนนะคะที่เข้าไปเคารพนะ เคารพสักการะบูชานะก็เป็นพระเอก ในหัวใจหรือในดวงใจของทุกๆคนนะแล้วก็จะมีเครื่องเส้นไหว้นะนี้เยวันก็ไป เอาเครื่องเส้นไหว้มา100 บาทนะจะมีโค้กน้ำเปล่าแล้วมีธูปเทียนแล้วก็มีสับปะรดนะ เราจะมาจุดธูปบอกเนาะบอกมิตรชัยบัญชาเนาะขอให้ทำงานลุล่วงไปด้วยดีนะสิ่งไหนอันไหนสิ่งใด ที่เยวันได้ก้าวล้ำล่วงเกินไปก็ดีก็ขอขมากรรมขอโทษเนาะอย่าได้เป็นทุกข์นะ ก็ขอให้มีแต่ความสุข อันนี้ก็เป็นเครื่องเส้นนะเครื่องเส้นเครื่องเคารพนะของมิตรชัยบัญชาเขาจะมีทำไว้นะคะพานหนึ่งก็100 บาทเนาะ100 บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นศาลไม้สวยงามนะคะเป็นศาลไม้เป็น ใช่ไม้สักนะคะแต่เป็นไม้เนื้อแข็งนะเยวันคิดว่านะ ก็จะมีหลายๆท่านนะคะมาให้ เคารพนะก็จะมีเครื่องอะไรมาเคารพบูชาหลายๆอย่างเนาะอันนี้ก็เป็นนิมิตหมายนะคะที่ดีนะ เดี๋ยวจะมีตอน2นะตอน2เดี๋ยวเยวันจะมาเล่าความเป็นมาเป็นไปนะของมิตรชัยบัญชานะคะว่า ประสบอุบัติเหตุด้วยเหตุใดนะ เป็นยังไงเนาะถ้าเป็นสมัยนี้เดี๋ยวโอ้ยทุกคนเอ้ยเนาะ โอ้โลกเกือบแตกนะสมัยนี้นะโลกเกือบแตกเพราะเป็นโลกของยูทูบเบอร์นะสมัยเมื่อก่อนไม่มีนะคิดว่าตอนนั้นยายวันยังแค่ประมาณ7 ขวบนะ7 ขวบ 8 ขวบนะ ก็ตอนมิตรชัยบัญชาเนาะ พอโตขึ้นเป็นวัยรุ่นนะก็รู้จักแล้วเนาะว่ามิตรชัยบัญชาเพชรชลาชวราชนะ สองพระเอกนางเอกคู่ขวัญนะ แต่เราก็ไม่มีโอกาสที่ได้เห็นตัวจริงนะแต่วันนี้ยายวันก็มาได้ที่ศาล ก็มาได้เห็นมิตรชัยบัญชานะยืน สง่างามมากนะทุกคนอยู่ในศาลนะก็เป็นอะไรอย่างหนึ่งนะที่พวกเราต้อง รักษาไว้และเพื่อลูกหลานทุกคนนะบางคนอาจจะไม่รู้จักนะบางคนอาจจะรู้จักนะเพราะสมัยเมื่อก่อนข่าวไม่ได้อึกกระทึกคึกโครมนะเหมือนเดี๋ยวนี้นะมีนิดนึงก็พอให้ได้รู้ข่าวนะเดี๋ยวยังไงเยวันก็จะมาเล่าความ เป็นไปเป็นมาของมิตรชัยบัญชานะ ว่าประสบอุบัติเหตุเพราะเหตุไรนะทำไมถึงประสบอุบัติเหตุสาเหตุของการเสียชีวิตของมิตรชัยบัญชาเนาะเยวันก็ไป ศึกษามาจากอีกที่หนึ่งนะคะ ก็จะเอามาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปนะวันนี้เยวันก็ฝากให้ทุกคนนะ ให้กำลังใจทุกๆคนทุกๆท่านนะที่ทำ YouTube เนาะพยายามหาสิ่งที่มีความรู้สิ่งที่บางคนอาจจะไม่รู้เข้าไปไม่ถึงนะก็พยายามเอามาเผยแพร่นะอันนี้ก็เป็นอนุสรณ์สถาน ของมิตร ชัยบัญชานะคะที่จอมเทียนสาย2พัทยาชลบุรีนะคะ โค้งดงตาลนะคะโค้งดงตาลนะเป็นที่จบชีวิตของพระเอก รูปหล่อนะมิตร ชัยบัญชานะพระเอกตลอดกาลในหัวใจของทุกๆท่านนะ บางท่านก็อาจจะรู้จักบางท่านก็อาจจะไม่รู้จักยังไงก็เยวันขอฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ เยวันด้วยนะคะที่เอาคลิป มานำเสนอนะบางคนก็เหมือนที่เคยพูดนะก็ไปเจอมาก็เอานำ มาให้ทุกคนได้รู้นะว่า มิตร ชัยบัญชาประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไรนะยังไงก็ฝากให้กำลังใจเยวันดีชาแนลด้วยนะคะ นะ ยังไงก็ฝากด้วย นะคะยังไงก็ฟังคลิป2นะเดี๋ยวเยวันจะมาเล่าความเป็น ไปเป็นมาของมิตร ชัยบัญชานะ ว่าประสบอุบัติเหตุด้วยเหตุใดเรื่องใดเนาะเมื่อปีพ.ศ.อะไรนะคะ อย่างนี้ก็ฝากขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคนนะคะเป็นกำลังใจให้เยวันกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งในคลิปต่อไปที่จะถึงนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ